ธันวาคมวันที่หนึ่งนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ อืม ซึ่งเป็น เอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ อืม แล้วก็สิเข้าฤดูหนาว อืม พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะนะครับ กำลังงามเลยครับนี่ครับ หลายคนตั้งตารอกับ อ่า สิ่งนี้นะครับ อืม ก็สิได้เห็นปีละครั้งนะครับ อืม ดอกเมเปิลนะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นดอกมาโมจินะครับ อืม ตรงนี้ก็อยู่เทิงภูเขานะครับ อืม อำเภอโทจิงิ จังหวัดโทจิงินะครับ มีนักท่องเที่ยวมาขึ้นเขามาแล้วมาเบิ่งนะครับ นี่นะฮะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆเลยนะครับ อืม ซึ่งมีเสน่ห์อีหลีครับ ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ อืม เพิ่นก็มาเบิ่งแล้วก็ตรงนี้สิมี เอ่อ ร้านขายอาหารนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่านะครับ บางร้านก็ทยอยปิดกันแล้วนะครับ อืม นักท่องเที่ยวก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าตอนกลางวันหลายกว่านี้นะครับ สิเป็นพวก เอ่อ ขี่จักรยานนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวทางไกล เพิ่นก็มานะครับ อืม เบิ่งทะเบียนรถแล้วก็มาจากหลายที่อยู่นะครับ อืม พาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศสดๆเลยครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ อืม นานๆผมสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อืม เพราะว่าก็ยากภารกิจการงานแหน่เนาะนะครับ อืม เทิงคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เทิงต่างชาติอะเนาะนะครับ หลายๆชาติก็มาเบิ่งความงามตรงนี้นะครับ โอ้ ต้นนี้แดงอย่างดีเลยครับ อืม ใบไม้สีแดงนะครับ ข้างล่างก็เป็นเมืองจังหวัดโทกิงินะครับ อืม โทกิงิชิ อำเภอโทกิงิโนะ มิโดะโคโระนะครับ อืม เป็นแผนที่ของภูเขาโอฮิระนะครับ อืม ต้นนี้สวยครับ อืม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดเลยครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์มาเลยครับ ตรงนี้สีแดงผสมสีเหลืองนะครับ อื ต้นใหญ่นี่เป็นสีเหลือง นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นโต๊ะนั่งทานอาหาร เป็นโซบะ เป็น อุด้งนะครับ อืม เบิ่งผมก็เคยขึ้นมา นั่งชมวิวแล้วก็ กิน โซบะ ไปนำนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มาได้ครับ อืม ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งสดๆนะครับ ก่อนตะเว็นสิตกดินนะครับ อืม ตอนนี้ก็สี่โมง น้อยๆแล้วนะครับ อืม เบิ่งตะวันแดง ผสมกับ ดอกไม้ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ นี่แดงผสมเหลืองเลยนะครับ อืม พร้อมด้วยจุดชมวิวนะครับ อืม บนภูเขาโอฮิระจังหวัดโทจิงิครับ อืม อันนั้นร้านค้าก็บ่ทันปิดนะฮะ ยังบ่ทันปิดเปิดรอลูกค้าอยู่ แม่ค้ายิ้มแป้นอยู่พู้น โอ้ เป็นตารักนะฮะ อืม ผู้สาวแม่ค้า นี่นะฮะหม้องนั่ง นี่จอดจักรยานนะครับ อืม คนขี่จักรยานเพิ่นก็สิมาจอดนี่นะครับ เป็นชมรมเป็นหยังกันมา โดยเฉพาะวันหยุดจั่งซี้นะฮะ คนมาหลายนะครับ อืม สวัสดีผู้ชมทั้ง สิบสอง คนนำนะครับ อืม โดนๆสิได้ไลฟ์สดให้พี่น้อง เบิ่งนะครับ อืม มื้อนี้เป็น เอ่อ มื้อเหมาะนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อืม ข้างบนเป็นจุดชมวิวเนาะนะครับ อืม แล้วก็ถ่ายลงไปเบิ่ง วิวทางพู้น ทางพู้น เอ่อ มองไปไกลๆสิเป็นกรุงโตเกียวนะ ไซตามะแล้วก็โตเกียวนะครับ มื้อใดอากาศดีนะฮะ มื้อใดท้องฟ้าเปิดก็ สิแนมเห็นเลยนะครับ สวัสดีคนดูทั้ง สิบเจ็ด คนนะครับ อืม ฮะ อืม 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 สวัสดีคนดูทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนครับ อืม ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ สดๆ บรรยากาศสดเลยครับ อืม เบิ่ง ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ อืม สีเหลือง สีแดง โอ้ งามหลายเนาะนะครับ อีกบ่โดน ประ ประมาณ บ่เกินสองสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวมันก็สิร่วงลงแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ สามารถ เบิ่งกันได้อยู่นะครับ อืม ค่อยๆร่วงลงทีละน้อย นะครับ ต้นเมเปิลที่ภาษาอังกฤษนะฮะ บนภูเขาโอฮิระนะครับ อืม เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไป ก็อีก อีกบ่ไกลนะฮะ ใกล้ใกล้ ใกล้สิหมดแล้วนะฮะ อืม ผู้ใดมักถ่ายภาพถ่ายรูปก็มาเก็บความทรงจำตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขายอาหารนะครับ ซื้อหม้องนี้แล้ว ออร์เดอร์แล้วนะครับ เพิ่นก็สิสั่งมา แล้วก็ให้เรานั่งกินหม้องนี้นะครับ อืม นั่งกินไปนำ แล้วก็ชมวิวไปนำนะครับ อืม บรรยากาศก็เย็นเย็นอยู่ที่สิบสี่ สิบสามองศาแล้วครับตอนนี้นะครับ อืม ก็เบิ่งแต่การแต่งตัวก็มีเสื้อกันหนาวนะครับ เสื้อแขนยาวนะครับ อืม ร้านค้านะครับ อืม ไก่ย่างก็มีนะครับ หรือสิเป็นข้าวก็มี เป็นอุด้งนะครับ อืม เป็น เอ่อ อาหารที่เฮ็ดง่ายง่ายนะครับ แต่ว่าสิเป็นราเมง เป็นก๋วยเตี๋ยวบ่ บ่ขายครับอยู่นี่นะครับ อืม โอเค ขอบคุณ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย จังหวัดอะไรคะ ทำไมประเทศไทยยังไม่มีล่ะนะครับ เออ เอ่อ ที่นี่ จังหวัดโทจิงินะครับ อำเภอโทจิงินะครับ เอ่อ ภูเขาโอฮิระนะครับ อืม ลอง ลองเข้าในเบิ่ง เสิร์ชหาใน Google Maps เบิ่งเด้อนะครับ อืม งามงามครับ อืม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เนาะนะครับ คุณ มิ้นไงจะใครล่ะนะครับ อืม ขอบคุณมากครับ อืม ตะเว็นก็กำลังสิตกดินนะครับ อืม เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ โอเค เดี๋ยวสิขอจบ เอ่อ มาการไลฟ์สดไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ